มาจ้า นี่ มาชมวิวสวยๆ กัน มาเด้อ มาเด้อ จู๊ มาเด้อพี่น้องป้องปาย ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้า กับเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 6 โมงเข้า โมงครึ่งจ้า 6 โมงเช้า 6 โมงครึ่ง โมงครึ่งจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูนะจ๊ะ ตอนนี้มัน 6 โมงเช้าจ้า 6 โมงครึ่งนะจ๊ะ นะจ๊ะ 6 โมงครึ่งจ้า นะ 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง 6 โมงเช้า มาเด้อ มาเด้อ Wales next the sea จ้า ประเทศอังกฤษ <laughs> Wales next the sea ประเทศอังกฤษจ้า มองบ่เห็น อันแดดส่องตา แดดส่องตาพี่น้องป้องปาย แดดส่องตาจ้า อันก่อนไปเฮ็ดงานก็มาย่างเล่นซะก่อน ก่อนไปทำงานจ้า มา เอา สิพามาเบิ่งหม่องนี้ หม่องนี้งามๆ เด้นี่ สิพาไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มันบังเสาอันนี้แหม เสากระด้งเรือ ข่อยย้านโทรศัพท์ข่อยตกน้ำพี่น้อง มื้อนี้น้ำขึ้น มา พุ้นนะ เดี๋ยวสิหันให้เบิ่งหนังมางาม นี่ สวัสดีสวีดัส สวัสดีค่ะ เห็นบ่จ้า มาอีกแล้วจ้า คุณแม่ตุ๊กตาจ้า สาวอุดรคนผู้เก่า สุริโยบ้านทงจ้า เห็นบ่ คุณแม่วัยทอง UK จ้า บ่ต้องตกใจเด้อค่ะ นี่ละจ้า หน้าคนวัยทองก็สิประมาณนี้ละจ้า เด้งๆ ดึงๆ จ้า มีไผเบิ่งบ่น้อนี่เนาะ บ่มีจักคน ปาด 1 ล้านคนจ้ะ 1 ล้านคน น่ะ เห็นบ่ มีคนเบิ่ง 1 ล้านคน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้านะจ๊ะ 6 โมงครึ่งจ้ะ 6 โมงครึ่งนิดๆ จ้า มื้อวานนี้ ตอนนี้มันยังบ่มีคนมาเด้อจ้ะ สายๆ จักหน่อยบาดนี้ จักคนแตกมาตาไส เป็นนำพ่อใหญ่หัวฟูนั่นล่ะ เห็นบ่ วิวงามบ่ เป็นนำพ่อใหญ่หัวฟูนี่ล่ะ พ่อใหญ่โบริส โบริสนั่นล่ะ ประกาศให้คนว่า ออกไป ออกนอกบ้านได้พะนะว่า ออกนอกบ้านได้พะนะ เออ ไปเที่ยวได้ มาข้ามจังหวัดมา มาเที่ยวทะเลพี่น้องเอ้ย งึดหลาย คาพาร์คนี่เต็มเบิด มื้อวานนี่ เนี่ย เลิกงานมาคาพาร์คหม่องนี้เต็มเบิด งึดหลาย ห้องน้ำเขาบ่เปิดเด้ บาดนี้บ่มีหม่องพากันไปเข้าห้องน้ำ เขาไปเถียงเข้าห้องน้ำอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตหม่องอีสันเฮ็ดงานจ้ะ สิตีกันกับอีสัน ตอนนั้นสันก็บ่ย้านละค่ะ ตอนสูนเนาะ สูนจนสั่น สูนจนสั่น อันเธอปิดเฮ็ดหยัง เธอบล็อกเฮ็ดหยังห้องน้ำ พะนะว่า เอ้า เขาก็บล็อกหมดนั่นล่ะ ปิดหมดนั่นล่ะ ในช่วงไวรัส ก็เลยว่าจั่งซี้ ปิดเฮ็ดหยัง แอสดาเขายังบ่ปิดว่าซั่น หมู่อีกคนหนึ่งก็เลยว่า เอ้า เธอว่าแอสดาบ่ปิด แอสดาบ่ปิด เธอคือบ่ไปแอสดาว่าซั่น มันเลยสูน มันเลยสูน มันเลยฮ้องโวยวายขึ้นครับ ครับซูเปอร์มาร์เก็ตแหม ย่างหนีแล้วเด้ มันฮ้องโวยวาย มันบ่ยอมหนี มันบ่ยอมหนีแหม มันฮ้องโวยวาย โว้ย จนสิได้ตีกันแหม พอมันไปแล้ว ข่อยค่อยคิดย้านนำก้น โว้ย คันมันยื้อมาใส่คอข่อยนี่ ข่อยตายแน่นอน สูนเว้ย บักปอบผีบ้านี่ มาเถียงเข้าห้องน้ำแหม เมืองใดเขาบ่เปิดอะ ตั้งแต่อยู่นำคาพาร์คแถวนี้เขาก็บ่เปิด เขาปิดเบิด เอา เว้าแล้ว เว้าเรื่องซีเรียสแล้ว เรามาคุยกันต่อ มาคุยกันต่อจ้า มาเบิ่งวิวต่อ มาเบิ่งหน้างามๆ ต่อ นี่ อันนำหมู่นี่ คันว่าห้องน้ำบ่เปิด พันเปิดคาพาร์คให้คนมาจอดรถบาดนี้ เต็มเบิด มื้อวานแถวนี่ เต็มเบิด ถนนหม่องนี่เขาเจ้าปิดเด้อนี่ เนี่ย เห็นบ่ ถนนเส้นนี้เขาเจ้า ถนนเส้นนี้ เดี๋ยวสิเปิด หันให้เบิ่ง ถนนข้างตรงนี้เขาเจ้าปิดเด้อนี่ ปิดถนนเส้นสิลงไปชายหาด จะให้เบิ่ง ปิดแล้วยัง ปิดไว้ เขาเอาป้ายมาตั้งติดไว้ เขาเอาป้ายมาตั้งติดไว้ นี่ถนนเส้นนี้มันสิเลี้ยวลงไปชายหาด เนี่ย ถนนเส้นนี้มันสิเลี้ยวลงไปชายหาด คาสิโนเด้จ้า นี่มีฮอดคาสิโนเด้จ้า บ้านอีสันน่ะมีฮอดคาสิโนเด้อนี่ ผู้ใดสิมาเที่ยวคาสิโนนี่ หอบเงินไว้หลายๆ บ้านอีสันอยู่หม่องนี้ เลยตึกขาวๆ นั่นไป เนี่ย เอามาตั้งไว้แล้ว เขียนป้ายติดไว้พร้อมเด้จ้า เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย เห็นบ่ เขียนป้ายติดไว้ เข้าได้เฉพาะรถสำหรับพนักงาน เนี่ย เห็นบ่ เอาป้ายมาติดไว้ ยังมีพนักงานมายืนลัดอีกสองคนเด้อจ้า สิพากันเลี้ยวลงไปชายหาด ซุมผีบ่อยาก ซุมผีบ่อยาก สิพากันเลี้ยวลงไปชายหาด งึดหลาย งึดหลายกะยังวะ งามบ่ มาเบิ่ง เพิ่นน่ะ มาเด้อ ป๊าด 4 ล้านคน อู้หู 4 ล้านคน พี่น้องป้องปาย 4 ล้านคน อันบ้านอีสันบ่ไกลจากนี่จ้า บ้านอีสันย่างไปอีกประมาณ คันผู้ใดขายาวๆ นี่ ย่างบ่ฮอดนาที อีสันขาสั้นก็ย่าง 2 นาที นี่จ้า เขาปิดถนนไว้ ยังสิพากันเลี้ยวลงไปอยู่ อันนี้เป็นประตูกั้นน้ำเด้จ้านี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งประตูกั้นน้ำ เวลาน้ำขึ้นเขาสิเลื่อนมา เอา บ่แม่น ไปทางนี้ อันนี้เป็นประตูกั้นน้ำเด้จ้า เป็นประตูกั้นน้ำ กระจกนี่หนาแฮง หนา อันกระจกนี่หนา หนา คิดว่าหนา หนาจังว่า 10 นิ้วเนี่ย กระจกอันเนี้ยหนา 10 นิ้ว น้ำกระแทกพอส่ำใดส่ำหนึ่งบ่แตก เห็นบ่ มันสิมีหัวจักร มันสิมีหัวจักร เห็นบ่ เวลานั้นคันเขาประกาศว่าน้ำสิขึ้น สิมีพนักงานมาประมาณสี่ห้าคนมาเข็น หัวจักรนี่ใช้ประมาณหนักแฮง ใช้เวลาประมาณไอ้ครึ่งชั่วโมงถึง 30 นาที สั่วสิเลื่อนออกมา มันสิเป็นนี่ มันสิเป็นรางคือรางรถไฟ เห็นบ่ มันสิเป็นรางคือรางรถไฟ เลื่อนไปตำตรงนั้น กั้นตรงนั้นไว้ เห็นบ่ กั้นหม่องหัวต่อดำๆ หั้นไว้ นี่ กั้นหัวต่อดำๆ คันน้ำขึ้นสูงๆ มันสิขึ้นมาฮอดพี้ เคิ่งพี้ มันก็สิมาคาเป็นเอิงเลิงเอิงเลิงอยู่จั่งซี้ล่ะ เป็นเอิงเลิงเอิงเลิงอยู่ในกระจกเนี่ย เป็นเอิงเลิงเอิงเลิงอยู่ในกระจกนี่ เห็นบ่ มันสิ้นละน่ารัก <laughs> มันสิ้นละน่ารัก เวลาน้ำขึ้นคนมายืนเบิ่งเต็ม เขามาอันนั้นไว้ เขาสิมีอัน <laughs> พนักงานมายืนกวนกั้นไว้ ก็บ่พากันฟังเด้ มาพากันยืนเบิ่งเสยปานบ่เคยเห็น <laughs> เนี่ย กระจกตัวนี้เห็นบ่ ใช้เวลา มันหนักแฮงเด้นี่ เห็นบ่นี่ มันสิเลื่อนมา เนี่ย ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่ามันหนักแฮง เป็นใช้อิเล็กทริกไฟฟ้า เลื่อน ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เขาสิมีพนักงานมาเปิดแล้วก็เลื่อนไป มันสิเลื่อน ใช้เวลาเลื่อนโดน กระจกตัวนี้หนานี่ กระจกตัวนี้หนาประมาณ 10 กว่านิ้วนี่ น้ำกระแทกพอส่ำใดส่ำหนึ่งบ่แตก นะ ออกมาแต่เช้ามื้อนี้ ส่งสิบ่สายทำไม เหลือ 1 ล้านคนจ้ะ 1 ล้านคนจ้ะ 1 ล้านคน 1 ล้านคน <laughs> พนักงานส่งของ เขาเห็น เขาสิว่าอีนางนี่มันเป็นหยัง <laughs> พนักงานส่งของ 2 ล้านคนพี่น้อง 2 ล้านคนมาเด้อจ้า พู้นน่ะ มา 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 พู้นน่ะ มาชมวิวก่อนไปทำงานจ้า พู้นน่ะ เอา ไผสิก๊อปเอารูปไปอันขยายติดฝาผนังบ้าน ก๊อปเลย เห็นบ่ ใครจะก๊อปเอารูปไปติดฝาผนังบ้าน จ้า เรือลำนี้ อันปกติช่วงหน้าร้อนนี่เขาสิเอาเก้าอี้มาวางข้างบนนี่ให้คนขึ้นไปนั่ง มันเป็นร้านอาหารเนาะ ช่วงนี้เขาปิด ช่วงนี้เขาปิด อ่ะ ไป มื้อวานนี้คาพักแถวนี้คนก็เต็ม จักมาแต่ไส โอ้ย งึดหลาย งึดหลาย ข้อยงึดหลาย พี่น้องป้องปาย จะแม่นบ่พากันย้าน บ่พากันย้าน โอ้ย <laughs> เอา ไปไสละ 2 ล้านคนข่อย 2 ล้านคนข่อยเสียแล้ว พี่น้องป้องปาย Morning. Yeah, good, thank you. เอามุมนี้มุมโปรดจ้ะ มุมนี้มุมโปรด มุมสวยๆ มุมนี้มุมโปรด มายามใดก็มาถ่ายแต่มุมนี้แหละจ้า เห็นบ่นี่ มุมโปรด มุมโปรดคุณแม่เด้นี่ เห็นไหม อันนี้มันมุมโปรด เนี่ย นี่คือมุมโปรดเลย เห็นบ่ เออ มา จ้า ไปทำงานพี่น้องป้องปายมาเด้อ ปาด 1 ล้านคน Good morning. <laughs> ไปทำงาน ไปทำงานพี่น้องป้องปายมาเด้อ น้องป้องปายไปทำงาน อันนี้เรือปูเด้อจ้า อันนี้เรือปู เห็นบ่ เรือปูจ้า เรือปู เรือเขาเจ้าออกไปจับปู เรือเขาเจ้าออกไปจับปูเด้อจ้า Morning. <laughs> คันอยากปูกะมาถามขอซื้อเขาเจ้า เขาเจ้ากะขายให้อยู่จ้า บ่แพง แต่ว่าปูมันเป็นปูดำเนาะ มันแข็ง ซั่วสิกินได้ ค้อนตีจนว่า นี่มุมนี่มุมโปรดพี่น้อง เอ้ย น่ะ มาเด้อ ไปเฮ็ดงาน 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 เอ้ย เรือใหญ่ลำนั้นเป็นเรือเจ้าหน้าที่ดอกค่ะ เรือใหญ่ใหญ่ลำนั้นเป็นเรือเจ้าหน้าที่ เอากลับมาดูหน้าอันเก็บเก๋บริก้า นี่ มันนั่นน่ะ เห็นไหม สวยไหม กลับมาเบิ่งหน้าอันกิ๊บเก๋โบเลกาของคุณแม่ดูจ้า อันมือกะสั่นแหม บ่มีไม้กันสั่นเด้อจ้า เพราะว่า อันให้ดังซะก่อนจ้า มีคนติดตามจัก 2 ล้านคน เดี๋ยวข้อยสิซื้อมา อันไม้กันสั่นจ้า ไม้กันสั่น เนี่ยเห็นบ่ เดี๋ยวสิพาไปเนี่ย ให้มีคนติดตามจัก 2 ล้านคนก่อน YouTube แล้วจ้ะ YouTube YouTube พิมพ์คำว่า คุณแม่วัยทอง UK ก็ได้เด้อจ้า YouTube มีทุกรูปแบบจ้า กินโซ่ก็มี ตามประสาคนไกลบ้าน พอได้เว้ากับกล้อง พอได้ม่วน พอได้หัว ยอดวิวอย่าได้สน ยอดคนติดตามอย่าได้แคร์ พู้น บางเทื่อก็แคร์อยู่ละจ้ะ เอาพอม่วนๆ ขำๆ พอม่วนๆ ขำๆ จ้ะ พอบ่ได้ พอห่าเทื่อว่า อัน บ่ได้เป็นโรคซึมเศร้า ย้านเป็นโรคซึมเศร้า Good morning. How? Yeah, good, thank you. เขาเจ้ามาแล่น คนแถวนี้อัธยาศัยดีเด้จ้า บ่ฮู้จักกันกะ Good morning กันเด้ <laughs> ฮะ เอ้ย ไปไสละ 2 ล้านคนข่อยเสียจ้อย 2 ล้านคนข่อยเสียแล้วพี่น้องป้องปาย พุ้นนะ 2 ล้านคนข่อยเสียแล้ว จะไปทำงานแล้วนะจ๊ะ ไปสู้กับฝรั่งต่อจ้ะ สั่วสิได้เงินเขา ไปสู้กับฝรั่งต่อ มาโลดมื้อนี้ผู้ใดมาเตรียมพร้อมเต็มที่ มึงฮู้จักข่อยหน่อยไปตั๋ว ขาสั่นๆ ขยันซอยเด้ข่อยนะ เฮ้ย มาโลด มึง โตใหญ่ใจท่อปลาซิวเด้ฝรั่งหั่นน่ะ มึงสู้อีน้อยๆ ขาเหียนๆ นี่บ่ได้ดอก อีน้อยๆ ขาเหียนๆ นี่เว้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บและสาแสบถึงซวง เว้ย ฮ้องใส่บาดเดียวเลยมึง หลบยาวๆ โลดแล้ว เฮ้ย มึงฮู้จักหน่อยตั๋ว เฮ้ย เล็กพริกขี้หนูเด้เนี่ย ฮู้จักบ่ บ่เจ๋งมาไกลฮอดเมืองอังกฤษเด้อค่ะ พวกน่ะ คักหลาย เฮ้ย มา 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 พุ้นน่ะ เอ้ย มา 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 พุ้นน่ะ เฮ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย 2 ล้านคนข่อยเสียไปไสละบาดนี้ เอา เบิ่งต่อไปจ้ะ เบิ่งวิวสวยๆ ต่อไปจ้ะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า คุณแม่วัยทอง UK จ้า YouTube ตุ๊กตาไดอารี่นะจ๊ะ หรือว่าเขียนคำว่าคุณแม่วัยทอง UK แล้วก็กดเสิร์ชมันก็จะพรึบขึ้นมาเลยจ้า เข้าไปเบิ่งเมื่อนำกันม่วนๆ ขำๆ กินข้าวคำใหญ่ๆ นำกันจ้า เอาเบิ่งวิวงามๆ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีสวีดัสจ้า เอาลืมบอก เกาะตรงกลางหั้นเป็นดอกลาเวนเดอร์เด้อจ้า มื้อใดกลางเว็นแจ้งๆ สิมาถ่ายให้เบิ่ง อันเขาเอิ้นซีลาเวนเดอร์จ้า ลาเวนเดอร์ทะเล ลาเวนเดอร์ทะเล ทะเล ลาเวนเดอร์ทะเล ทะเล มันยามมันบานหลายๆ นี่หอมหอม คันน้ำลงหลายๆ ย่างข้ามไปได้เด้นี่บ่ไกล แต่ว่าต้องจอบเบิ่งว่าคันน้ำมันสิขึ้นต้องฟ้าวขึ้นมา จ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้า ไปทำงานแล้วจ้า มันสิสายจ้า